ฟิล์มงานเข้าคลิปเสียงหลุดเรียกบอสปัน 20 ล้านแลกออกโหนกระแส สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งกับดันกระแสนะครับโดยวันนี้เรื่องที่หลายคนให้ความสนใจเราจะนำมาเล่าให้ฟังครับเรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่าที่กำลังร้อนแรงมากในขณะนี้เลยก็ว่าได้นะครับในกรณีที่พี่หนุ่มกรรชัยได้ออกมาเผยว่าจากเรื่องของดิไอคอนที่ก่อนหน้านี้โดนแจ้งข้อกล่าวหากับเหล่าบอสและต้องไปอยู่ในห้องขังก็มีบางคนอ้างว่ารู้จักผู้ใหญ่สามารถเคลียร์ประเด็นให้ได้และสามารถพาไปออกรายการโหนกระแสได้ทั้งที่การมาออกรายการโหนกระแสไม่ต้องใช้เงินมิหนำซ้ำบางครั้งกรรชัยยังแถมเงินให้ด้วยทั้งนี้ก็ได้มีนักร้องเรียนหลายคนได้ติดต่อเหล่าบอสของดิไอคอนและบอกว่าสามารถช่วยเคลียร์เรื่องให้ได้ต่อมามีคนส่งคลิปเสียงมาให้พี่หนุ่มกรรชัยเป็นคลิปเสียงที่มีความยาว 29 นาทีครึ่งในคลิปนั้นเป็นการพูดคุยกันของผู้หญิง2คนผู้ชาย1คนโดยผู้หญิงคนแรกคือบอสปันผู้หญิงคนที่2คือนักร้องเรียนชื่อดังที่เคยมาออกรายการโหนกระแสแล้วและผู้ชายอีกคนหนึ่งคือศิลปินชื่อดังในคลิปนั้นเป็นการพูดคุยกันเมื่อวันพุธที่ 9 ตุลาคม 2567 ที่บ้านของบอสปันว่าจะพาเหล่าบอสไปออกรายการโหนกระแสในวันที่ 14 ตุลาคมแต่จะติดต่อหนุ่มกรรชัยผ่านทางศิลปินดังคนนี้และในวันที่ไปออกรายการจะมีการยกเลิกโฆษณาของวันนั้นออกเพื่อบอสพอลเท่านั้นโดยในความเป็นจริงนั้นวันพฤหัสบดีที่ 10 และศุกร์ที่ 11 ตุลาคมหนุ่มกรรชัยก็เล่นเรื่องดิไอคอนวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคมบอสพอลก็ได้มาออกรายการโหนกระแส โดยในคลิปเสียงนั้นบอสปันได้มีความพยายามจะคุยกับหนุ่มกรรชัยแต่นักร้องเรียนไม่สามารถต่อสายคุยกับกรรชัยได้แต่จะให้ศิลปินดังเป็นคนกลางคุยแทนโดยจะมีการเขียนสคริปต์เป็นทางลงให้กับดิไอคอนตอนแรกอาจจะดูไม่ดีแต่เดี๋ยวหนุ่มกรรชัยจะตบให้ใหม่มีทางลงที่ดีรวมไปถึงการยกสปอนเซอร์ออกจากรายการให้ทั้งที่ทำไม่ได้เพราะเป็นสปอนเซอร์ที่ซื้อกับช่อง 3 ซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้บอกว่าการที่จะไปยกสปอนเซอร์เพื่อที่จะเอาบอสพอลมาออกคนเดียวนี่ดูโง่นะไปพูดแบบนี้ดูดักดานมากอย่างไรก็ตามจะมีการเตรียมคำถามให้บอสพอลไปอ่านก่อนขอให้พอลเตรียมคำถามเอาไว้เราอยู่กับความถูกต้องพอลเจตนาดีแต่มีผู้นำไป overclaim เองไทม์ไลน์อีก 4 วันวันที่ 10-14 ตุลาคมมันพอสมควรและให้บอกบอสพอลว่าห้ามไปออกรายการคนอื่นเด็ดขาดไม่อย่างนั้นจะพังเลยและเมื่อบอสปันคุยกับศิลปินชายว่าจะขอคุยกับหนุ่มกรรชัยโดยตรงทางศิลปินชายก็บอกว่าทางกรรชัยค่อนข้างระวังตัวระแวงตนคงช่วยได้แสดงความบริสุทธิ์ใจได้การที่ศิลปินชายออกมาคุยกับบอสปันก็เพราะมีคนอื่นการันตีมาให้แล้วเราคือเผือกร้อนไม่มีใครต้องการเราและตอนนี้ประชาชนทั้งประเทศคือฟังแต่หนุ่มกรรชัยถ้าหนุ่มบอกว่าผิดคนก็บอกว่าผิดถ้าหนุ่มบอกว่าถูกคนก็บอกว่าถูก ทางด้านพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้ยืนยันว่าตนไม่ใช่ศาลและทุกอย่างต้องผ่านกระบวนการตามกฎหมายตนไม่สามารถบอกได้ว่าใครผิดใครถูกการทำแบบนี้ศิลปินชายกำลังดูถูกกฎหมายเมืองไทยดูถูกศาลดูถูกตำรวจตนขอตำหนิเลย นอกจากนี้ทางด้านของศิลปินชายยังมีการเรียกเงิน 20 ล้านบาทจากบอสปัน บอสปันถึงกับร้องโอ้โห แต่บอสปันบอกว่าตนเอาเงินออกมาไม่ได้ เพราะทนายความบอกว่าถ้าเอาเงินออกมา หมายความว่าเส้นเงินจะไปแตะโดนคนนั้นคนนี้ ซึ่งทางศิลปินชายก็บอกว่าเรื่องนี้ตนเป็นแค่คนกลางเท่านั้น ตนแค่เอาคำพูดของหนุ่มกรรชัยมาบอก พร้อมกับที่ศิลปินคนนั้นยังบอกว่าหากจะต้องไปเบิกหรือโอนเงินก็อย่าทำแบบนั้น แต่ถ้าเป็นเงินสดจะดีที่สุด แต่บอสปันก็บอกว่าตนไม่มีเงินสดติดตัวขนาดนั้น เพราะตนค้าขายผ่านบัญชีบริษัท ตนมีเงินติดบ้านแค่ 2-3 แสน ด้านหนุ่มกรรชัยก็ได้นำคลิปไปให้ตำรวจได้ส่งคลิปนี้ประสานกับทางทนายความ และบอกว่าเรื่องนี้ต้องไม่มีในสังคม การมาอ้างแบบนี้ไม่เหมาะ ไม่ว่าคุณจะถูกกล่าวหาหรือเป็นผู้เสียหาย ไม่มีใครสมควรต้องถูกเรียกเงิน จากนั้นพี่หนุ่มเล่าว่าศิลปินท่านนี้ได้ติดต่อมาหาตนจริงๆ หลังจากที่ไม่ได้คุยกันมา 4-5 ปี และบอกว่ารู้จักกับบอสพอลจะพาบอสพอลมาออกรายการในวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม แต่จะขอให้นักร้องเรียนที่อยู่ในสายไปออกรายการด้วย ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็ให้บอสพอลมาออก เพราะคนต้องการอยากได้ยินจากปากบอสพอลเอง หนุ่มไม่อยากได้เงิน แค่มาออกรายการก็พอ จากนั้นทางด้านของคุณกูดดี้คนสนิทของบอสพอลก็ได้ติดต่อกลับมาหาคุณหนุ่มกรรชัยในวันที่ 13 ตุลาคม และบอกว่าบอสพอลจะมาออกรายการโหนกระแส แต่จะขอไปออกรายการที่ The Standard ก่อน หนุ่มกรรชัยก็บอกว่าจะไปออกรายการไหนก่อนก็ได้ แต่สุดท้ายขอให้มาที่โหนกระแสด้วย เพราะโหนกระแสเป็นคนเปิดประเด็น ซึ่งทางบอสพอลก็ตอบรับ และขอให้เอาผู้เสียหายมาเผชิญหน้าด้วย เพื่อที่บอสพอลจะได้เยียวยา จนนำไปสู่การที่บอสพอลได้มาออกรายการโหนกระแสในวันที่ 14 ตุลาคม 2567 โดยไม่มีการเสียเงินด้วยซ้ำและไม่เกี่ยวข้องกับนักร้องเรียนและศิลปินชายคนนี้เลย พี่หนุ่มยังได้พูดอีกว่าสิ่งที่คุณสองคนทำอยู่มันคือความจันไร คุณไม่ควรทำแบบนี้ไม่ว่ากับใคร มันคือเรื่องของฝนตกขี้หมูไหลคนจันไรมาพบกัน คุณทำให้สังคมเสื่อมทรามเป็นสิ่งที่ทุเรศ มันคือการโกงอย่างหนึ่ง มันแย่มาก โดยล่าสุดทางด้านของหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิก็ได้ออกมายอมรับผ่านสื่อว่าตนคือศิลปินชายในคลิปเสียงนั้นจริง และฟิล์มก็ได้จัดแถลงข่าวโดยฟิล์มยืนยันว่าในคลิปเสียงมีการตัดต่อคำต่างๆ เหมือนฟิล์มไปเรียกเงินบอสปัน แต่ฟิล์มแค่ทำบริษัทรับงานอีเวนต์ production ทำโปรโมทการกุศลทำ PR ก่อนหน้านี้บอสปันเคยติดต่อมาที่ฟิล์มรัฐภูมิเมื่อเดือนมิถุนายน จะจ้างให้ทำรายการงบ 20 ล้านบาทและหายไป ต่อมาก่อนเกิดเหตุบอสปันก็ติดต่อมาอีก ฟิล์มเลยแนะนำให้บอสปันไปออกโหนกระแสเพราะเรตติ้งดีที่สุด คือผมเปิดบริษัททำ PR ทำโปรโมทร้านค้าต่างๆ แล้วทางคุณกฤษอนงค์ติดต่อมาให้ไปทำ PR เพราะตอนนี้บริษัทเขาโดนโจมตี อยากให้ทำภาพลักษณ์บริษัทใหม่ พอเวลาผ่านไปทางบอสปันก็โทรมาหาผมผ่านทางคุณกฤษอนงค์โอเคจริงที่ผมมีการแอบอ้างพี่หนุ่มจริง แต่ผมแค่อยากจะขายงาน ที่พี่หนุ่มด่าผมก็น้อมรับว่าผมผิดจริงๆ ผมไม่รู้ว่าเขาอัดเสียงผม ผมก็ต้องขอโทษพี่หนุ่มที่ไปอ้างรายการ เจตนาผมแค่อยากให้เขาไปออกรายการแล้วได้ declare ตัวเอง จริงๆ เขามีการพูดเยอะกว่านั้น แต่ว่าคลิปเสียงมันมีการตัดต่อให้มันดูกระชับ เหมือนให้ผมไปเอาเงินเขา 20 ล้าน อยากให้ประชาชนที่ฟังเสียงอยู่ ให้เข้าใจว่าคลิปเสียงนั้นมันเป็นก่อนที่เขาจะเกิดเรื่อง แต่สุดท้ายผมไม่ได้เงิน ไม่ได้งานอะไรเลย ไปถามพวกบอสเลยว่าผมได้รับเงินไหม ยืนยันว่าไม่มีการรีดทรัพย์ เป็นการตกลงของคนกลาง แล้วเขาโทรมาเป็นคนเสนอเงินมา ถ้าผมรีดทรัพย์ ผมก็ต้องเป็นคนโทรไปขู่เขา ถ้าผมรู้ว่าเขาเป็นธุรกิจไม่ดีแบบนี้ ผมก็จะไม่ยุ่ง
เงื่อนไขเนี่ยผมบอกไปแล้วครับว่า20เพราะฉะนั้นพี่คุยกับต่อได้เลยครับ
20 ล้าน
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้ยพี่ พี่โหถ้า20น้องตอนนี้พี่เอาเงินออกมาไม่ได้เลยพี่ต้องเรียนตามตรงแบบนี้นะเพราะว่าณตอนเนี้ยโอ้โห
อ่า
ทนายบอกพี่เลยว่าถ้าเอาเงินออกมานั่นหมายความว่าเส้นเงินแล้วเงินไปไหนปุ๊บทีนี้พี่แบบ
ได้ครับพี่ปานคืออย่างนี้ครับอย่าง
แล้วมันหายไปไหนแล้วก้อนนี้มันหายไปไหนแล้ว
อ่า
ขอโทษนะพี่จะบอกว่าพี่เอามาให้คุณ แล้วคุณไปให้
ไม่เป็นไรหรอกเพราะปันไม่เอามาให้พี่ปันก็ถูกดึงหมด 100%อยู่แล้ว
อย่างนี้พี่ เส้นทางพวกนี้พี่ปรึกษาพี่มากันครับ
อืม
ใช่
เพราะว่าผมอะไม่ได้เป็นผู้
อ่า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 
เพราะมันไม่ใช่เงื่อนไขเขาเสนอมาถือว่าพี่ถือสำหรับ
มีอำนาจอะไรเลยผมแค่เป็นคนกลางครับ
อ่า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 
พี่
ใช่ผมเป็นแค่คนกลางเลยครับที่เอาคำพูดของพี่ชายมาบอกพี่แค่นี้ผมไม่รู้เรื่องเลยพี่ก็ลองหาวิธีดูครับว่าจะคุยกันยังไงฝั่งทนายของพี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ค่ะ ได้คือพอมันคือ
เลยหารือเอาใจช่วยครับ
พอมันแบบ20เนี่ยตอนเนี้ยพี่นึกไม่ออกว่าถ้ามันมีการถอนแบบเนี้ยคือตอนเนี้ยพี่จะไปแบงค์พี่ยังไม่กล้าเลยอะได้งั้นเดี๋ยวพี่ให้คำตอบได้ช้าสุดวันไหนอะคะ
ภายในวันศุกร์ก็ได้ครับผมไม่ได้รีบอะไรเพราะว่าคิวเราวันจันทร์ครับที่ผมบอกไว้
ได้ ได้ค่ะ
ก็ขออนุญาตแนะนำเพิ่มเติมครับว่ายังไงอ่ะถ้าเกิดว่าจะต้องลำบากไปเบิกไปอะไรก็ไม่ต้องนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเงินสดนะครับจะดีที่สุดเพราะว่าถ้าอะไรที่มันมีช่องทางมาพวกผมก็ไม่เอากันเหมือนกันครับ
พี่อะไม่มีเงินสดเลยเงินสดก็เอามาแบบไม่
ครับ อ๋อ ผูกไปหมดแล้วเหรอครับ
ไม่คือปกติพี่ไม่ได้ค้าขายเงินสดอยู่แล้วไงปกติของพี่แบบเงินผ่านบัญชีบริษัท100%แล้วพี่ก็จะมีเงินติดบ้านเอาไว้แค่แบบ2-3
อ๋อ อ๋อ
แสนอะไรอย่างเงี้ยแต่
ไม่มีบิตคอย
โอ้
ไม่มี
ครับพี่เลยครับใช่ใช่เพราะว่าถ้า
ได้ค่ะ
มันต้องโยกเงินกลับมาซื้อบิตคอย
อะไรที่มันมีทางมา เชื่อมโยงครับผมไม่มีใครกล้าแน่นอนครับ
ซื้อบิตคอยไม่เป็นไร
แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะครับและก็ขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมรับฟังด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ